รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันในรายการรวยทางลัดกับการเกษตรผมแชมป์มังกรเฉียดน้ำวันนี้ผมอยู่ในไร่สับปะรดนะครับผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพสับปะรดเนี่ยนะฮะก็ต้องเป็นลูกค้าของแม็กซาโก้เราเนี่ยนะครับนะร้านสอทวีทรัพย์ได้แนะนำผมนะครับมารู้จักกับเกษตรกรท่านหนึ่งก็คือพี่นาวันนี้นะฮะผมจะมาสอบถามกับผู้รู้ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับว่ากระบวนการวิธีในการปลูกสับปะรดเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่นาครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายชัดชัยนมกุลโมลาครับชื่อเล่นชื่อนาครับอยู่บ้านเขากล้วยไม้หมู่สิบสี่ ตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เป็นเกษตรกรปลูกสับปะรดครับปลูก ทั้งหมดอยู่ประมาณห้าสิบไร่ครับ มันก็เป็นหลายหลายชุดหลายรุ่นครับมีรุ่นกำลังบูมรุ่นกำลังฉีดใหม่ รุ่นเพิ่งปลูกมีหลายๆรุ่นครับ
ครับพี่นาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็รู้จักกันมาสัก สักพักหนึ่ง
ครับ
<laughs> ก่อนหน้านี้เคยมาหาพี่นาก่อนแล้ว
ครับครับ
นะครับช่วงนั้นฝนตก
ครับมัน
นะไม่ได้มาถ่ายทำนะ
วันนั้นฝนตกแรงมากเลย
ครับก็เลยนัดกันมาใหม่
ครับ
นะวันนี้
ครับ
เรารู้สึกว่าพี่นามีได้บูมไปแล้วด้วย
ครับ
นะครับบูมไปเมื่อเมื่อวาน
ครับ
เป็นเป็นครั้งที่สอง
บูมสองครั้งครั้งที่สองเมื่อวานครับ
ครับครั้งที่สองเมื่อวาน
ครับ
นะวันนี้ก็ถือโอกาสครับทางแม็กซาโก้ทีวี
ครับ
นะมาเยี่ยมพี่นาแล้วก็มาสอบถามเกี่ยวกับการทำสับปะรด
ครับ ครับ
พี่นานะครับก็เป็นเกษตรกรมืออาชีพที่ปลูกสับปะรด ร่วมสิบปีขึ้นไปนะสิบกว่าปี
สิบกว่าครับสิบ
สิบกว่าปีเจอปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรส่วนใหญ่จะโดนเรื่องราคาแต่พี่นาก็มีเขาเรียกว่าปรัชญาในการปลูก
สิบกว่าปี ครับ ครับ
<laughs> ในการปลูกเขาเรียกว่าสับปะรดเหมือนกัน
ถูก ถูกปลูกเข้าไว้ครับ
อ่าถ้าถูกรีบปลูกเลย
ครับ
<laughs> นะครับแสดงว่าคนอื่นจะไม่ปลูก
ครับคนอื่นเขาจะถอดทิ้งเขาจะถอยหลังแต่เราเดินหน้า
นะครับ ครับ ครับ
ครับ
อันนั้นก็คือวิธีการนะนะ ก็คือเราทำใจให้ ให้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 มันสนุกสนานกับการทำงานนะนะพูดง่ายๆเราไม่รู้หรอกครับว่าสับปะรดจะราคาเท่าไหร่เพราะว่าอายุของสับปะรดเนี่ย
ครับครับ
สิบกว่าเดือน
ครับสิบเดือน
หลังจากที่เราจะเริ่มต้นปลูก
ครับ
นะครับคราวนี้เราพูดถึงอายุพูดถึงการประสบความสำเร็จมาเป็นคร่าวๆแล้วอยากให้พี่นาช่วยแนะนำนิดนึงนะครับว่าก่อนที่จะปลูกสับปะรดเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อ๋อครับ ก่อนก่อนจะปลูกสับปะรดเราก็มีพื้นที่เตรียมพื้นที่เตรียมพร้อมที่ที่เราจะปลูก อ่าการลงทุน หาจุกหาหนอเราต้อง
ครับ
ต้องเตรียมพร้อมครับ
ครับหนึ่งมีที่
มีที่
สองมีหน่อมีท่อนพันธุ์
มี อ่ามีต้นพันธุ์
นะครับที่ต้องเป็นยังไงครับลักษณะของที่ที่สับปะรดชอบ
ครับ ที่ ตามหลักก็สับปะรดชอบต้องเป็นที่ที่ปนลูกรังลูกรังลูกรังปนทรายหน่อย
ครับ เป็นทราย
ดิน
เป็นดินลูกรังปนทราย
ดินลูกรังปนทราย
นะครับก็คือ
สับปะรดจะชอบ
เนี่ย
ที่สูงสูงหน่อยครับ
ที่ที่ดอนหน่อยถ้าน้ำท่วมนี่ไม่ได้
นะครับครับ น้ำท่วมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs> ไม่ชอบ
<laughs> ครับ
นะสับปะรดก็เหมือนกับพืชทะเลทรายทั่วทั่วไปนะครับชอบการระบายน้ำดี
ครับ ครับ ครับระบายน้ำดีครับดินทราย
อ่าดินเป็นลูกรังปนทรายหน่อยนี่ยิ่งดีหรือว่าเป็นเชิงเขา
ครับ ครับ ยิ่งดีครับ
นะครับ
แต่ในพื้นที่ตรงนี้ที่อยู่นี่นี่นี่เป็นดินทราย
ครับ
ครับทรายปนปนดินเหนียวหน่อยหน่อย
ครับนะ
ตรงนี้ก็ดีครับ
ครับก็ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้ครับเนี่ย
นะก็คือ
สับปะรดพื้นที่นี่ที่
ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีจังหวัดข้างเคียงอย่างตรงนี้เราอยู่ที่ท่าตะเกียบ
ครับท่าตะเกียบ
นะจังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราครับ
นะก็อยู่ติดต่อรอยต่อกันนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกสับปะรด
นะ ครับ
นะครับนะมีที่แล้วครับ
ครับ
ท่อนพันธุ์บ้าง
ต้นพันธุ์
<laughs> ดูยังไงท่อนพันธุ์ดีไม่ดี
<laughs> ต้นพันธุ์ดีไม่ดีเราก็ ก็ดูที่ต้นพันธุ์มันมัน เราจะเลือกต้นพันธุ์ที่ไม่มีโรค
ครับ
ที่จะเอามาปลูก
ครับหมายถึงว่าเราต้องไปดูแปลงนั้น
อ่ามันดูแปลงนั้นแต่ว่าอ่าต้นพันธุ์ดีหน่อดี
ครับ ครับ
อ่าที่สวย
ครับ
ครับ
อ่าปลอดโรคดูมันเขียวดูมันโอ้โหลูกมันใหญ่ต้นมันโต
ปลอดโรค อ่าอวบอวบอ่าเริ่มใหญ่
นะฮะ
ครับครับ
หลังจากที่เขาเก็บลูกเก็บอะไรไปแล้วก็เลี้ยงหน่อเลี้ยงท่อนพันธุ์ต่อ
อ่าครับ ครับครับ
นะครับนานไหมฮะสมมติว่าเราเก็บลูกไปกว่าจะได้หน่อท่อนพันธุ์มาเนี่ย
ก็มาประมาณสามเดือนสี่เดือนอ่าไม่เกินสี่เดือน
สามเดือน นะครับ อย่างอย่างพี่นานี่ก็ทำท่อนพันธุ์เอง
ครับต้นพันธุ์เอง
ทำเอง
ครับ
ฮะมีขายไหมฮะ
ก็
ไม่
ไม่มีขายก็ คือไม่ไม่ขายตรงนี้
ไม่ขายเพราะว่าไว้ใช้เอง
ไม่ขาย ไว้ใช้เองแล้วก็ให้ยืมกัน
ครับ อืม
ในกลุ่ม
อ่านะให้ยืม
ให้ยืมกันครับ
ไม่ขายแต่ให้ยืม
ให้ยืมครับอ๋อ
โอ้โห เราเผื่อแผ่มากเลยนะนะมี
สมมติสมมติว่าน้องไม่มี
ครับ ครับครับผม
อ่าน้องมายืมพี่
ครับ
ยืมสักสองหมื่นห้าหมื่นอ่ะโอเคเอาไปเลย
ครับ ฮะ อ๋อ
แล้วพี่มีมีที่แต่ไม่มีจุกเอาคืนนะ
ครับ เอาคืนนะอ๋อมันก็พึ่งพาซึ่งกันและกันโอ้เยี่ยมมากเลย
อ่า ใช่กันแล้ว ครับครับพึ่งพากันอยู่ ครับ
นะฮะอันนี้คือเป็นเราสร้างเป็นกลุ่มไว้หรือเปล่าครับ
ในกลุ่มในในในกลุ่มที่เราในกลุ่มในกลุ่มปลูกสับปะรดนี่ครับครับ
ครับ ครับมีมีชื่อกลุ่มไหมครับ
ชื่อกลุ่มไม่ ก็ไม่มีนะของเราไม่ได้
หรือว่ากลุ่มพี่นานี่แหละ
<laughs> กลุ่มก็ กลุ่มเขากล้วยไม้เออเป็นเป็นกลุ่ม
อ่าครับก็มีเป็นเป็นกลุ่มพื้นที่เราข้างเคียง
เป็นพื้นที่หมู่บ้านกลุ่มเขากล้วยไม้อะไรเงี้ย
ครับหมู่บ้านครับก็ไม่ใช่ว่าจะแบบมา เอ่อต่างคนต่างทำไม่ใช่นะครับเราทำ
ไม่ไม่ใช่ก็มาปรึกษากันครับ
ปรึกษากันด้วยนะครับ
ครับในกลุ่มแล้วดูอ่าแปลงนู้น
ฮะ
คุณทำไงเอ้เป็นโรคเกิดโรคทำยาตัวไหนมาแก้
ครับ
อ่า
ฮะ
สับปะรดจะมีอย่างเดียวคือโรคเหี่ยว
โลกเขียวใช่ครับครับ
กับโรคเน่า อ่า
ฮะ
เน่าอ่าถ้าเน่า ใช้ยังไง ก็ใช้ยาตัวไอ้ชุบ
ครับ อ่าชุบแช่ท่อนพันธุ์ให้ดีนะครับอาจจะเป็นตัว
ชุบแช่ต้นพันธุ์นะ ชุบเสร็จแล้วก็เอาไปฉีดฉีด
ครับ ครับ
ฉีดด้วย
ครับอย่างของแม็กซาโก้เนี่ยใช้ตัวฟังกี้
ครับฟังกี้ครับ
ในการฆ่าเชื้อ
ครับ
นะอาจจะผสมตึมไปด้วยเร่งเร่งในเรื่องของการแตกหน่อก็ฉีดพ่นในกองได้เลย
ครับ ครับ
นะหรือว่าถ้ามีถังมีกระมังทางทางนั้นนี้พี่พี่นาทำยังไงครับ
ครับ
ฉีดพ่นไปในกองเลยหรือว่าชุบเป็น
ของของของพี่ถ้ามันไม่เน่าในแปลง
ครับ
พี่ก็ฉีดตามแปลง
อ๋อคือปลูกก่อน
อ๋อฉีดในแปลงเลยปลูกแล้วก็ฉีด
ฮะ ปลูกกันแล้วค่อยฉีดไปครับ
อ่าปลูกแล้วฉีด
ฮะก็ได้
ได้
นะครับนั่นก็คือที่ไปที่มาของท่อนพันธุ์หรือหน่อพันธุ์นะครับนะไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะแลกเปลี่ยนกันยืมกันเขาเรียกว่ายืมกันแล้วกันแต่ถ้าขายเนี่ยช่วงนี้นะราคาสับปะรดค่อนข้างแพง
อ่า ครับ ครับ แพง
ฮะหน่อหนึ่งเขาขายกัน
ก็บาทกว่าบาท
บาทกว่า
ครับ
อาจจะเป็นพื้นที่อื่น
ครับ
ใช่ไหมฮะมาขอซื้อ
จุก จุกจุกก็เวลานี้ซื้อขายกันเกือบบาทแล้ว
ฮะจุก
แปดสิบตังค์
ไอ้จุกสับปะรดที่เราตัดทิ้งเนี่ยนะฮะ
ครับอ่าที่หักจากหัวน่ะจุก
ครับที่เราหักทิ้งเนี่ยนะฮะก็มีราคา
นั่นเนี่ยนะครับ นี่ราคา
แต่ถ้าเป็นหน่อที่เลี้ยงไว้สามเดือนบาทกว่า
ครับ
ฮะหนึ่งไร่ใช้ท่อนพันธุ์กี่ต้นครับ
นะ ก็ไม่เกิน แปดพันถึงหนึ่งหมื่นถ้าปลูกถี่ปลูกห่าง
ครับแล้วแต่ชอบ
ครับ
ฮะ
อ่า
แต่ถ้าดินดีก็น่าจะปลูกห่างหน่อยนะ
แม่ดินดีก็ปลูกห่างหน่อย
ครับแต่ว่าถ้าดูต้องดูสภาพแล้วกัน
อ่าสภาพครับ
นะดูสภาพพื้นที่ดินเราด้วยความเหมาะสมนะครับ
ครับครับ
นะสับปะรดเนี่ยนะครับอยู่ พื้นที่เป็นหลักนะครับ
นะ
หน่อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน หน่อถึง หนึ่งหมื่น
ครับครับ
นะครับต่อพื้นที่หนึ่งไร่
ครับ
นะครับถ้าเราไปซื้อหานะครับต้องมีเงินหมื่นแน่นอนกว่าจะได้ หน่อสับปะรดมาปลูกสักไร่หนึ่งนะครับแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มของพี่นาเนี่ยสามารถที่จะยืมกันได้
พื้นที่ เออ ยืมกันได้
ยืมกันได้เอาไปปลูกอ่าเดือนอ่าปีครึ่งสมมติปีครึ่งก็ใครไม่มีหน่อก็มายืมไปแลกเปลี่ยนกันไป
อ่า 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 ยืมแลกเปลี่ยนกันครับ
นะครับนะได้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นเกษตรกรมืออาชีพจริงๆเราต้องการกลุ่มต้องการเพื่อนนะจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ ครับครับครับ
นะครับอย่างวันนี้นะพี่นาก็ให้โอกาสทางทีมงานแม็กซาโก้ให้ความรู้นะครับหลังจากปลูกไปแล้วใช้ท่อนพันธุ์ปลูกเนี่ยเราก่อนปลูกเราต้องยกล่อง
ฮะ ยกล่องครับยกล่อง
ยกยังไงบ้างฮะ
ก็ใช้ยกล่องแบบนี้ครับแบบแบบแบบที่เห็นเห็นนี่ครับใช้รถใช้รถยก
ครับอ่าครับ นะ ก็เป็นเป็น รถยกเป็นร่องเดียวร่องคู่
ครับล่องเดียวครับ
เป็นร่องเดียวก่อน
อ่าล่องเดียวแล้วก็ปลูกซ้ายขวาอ่าปลูกคู่ปลูกซ้ายขวา
นะแต่เราปลูกคู่ อ่า ยกมาหนึ่งร่องแต่ปลูกเป็นเป็นแถวคู่ไป
ครับ เออเป็นแถวคู่แบบนี้ครับเนี่ยแล้วก็แบบนี้
ครับฮะ ระยะปลูกห่างกันเท่าไหร่ครับ
สามสิบเซน
สามสิบเซน
สามสิบห้าสิบ
อ่าฮะระหว่างต้นเนี่ย
อ่าสามสิบอ่าก็
สามสิบเซน ระหว่างแถวเนี่ยห้าสิบเซน
ครับ
นะครับห้าสิบคูณสามสิบเซน
ครับ
นะปลูกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ
บางคนก็ชอบถี่ก็ยี่สิบเซน
อ่าได้เหมือนกัน
อ่าอ่านี่
นะก็อย่างที่บอกว่าอยู่ที่เจ็ดพัน
อ่า
หน่อหรือ หนึ่งหมื่น หน่อ
ครับ
เนี่ยแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ
นะครับแล้วแต่ชอบถ้าสามสิบคูณห้าสิบก็ประมาณ เจ็ดพัน ต้น
ก็ก็ประมาณเจ็ดพัน
นะประมาณ เจ็ดพัน ต้นนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะวิธีการบำรุงดูแลรักษา
ก็หนแรกก็เราก็ต้องใส่ปุ๋ยก่อนครับใส่ใส่ปุ๋ย
นะใส่ปุ๋ยก่อนเลย
อ่าใส่ปุ๋ย
นะเป็นปุ๋ยสูตรอะไรครับตรงนี้
ปุ๋ยสูตรก็ปกติก็ปุ๋ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
อ่าปุ๋ยอ่า
บวกกับ สิบห้าสิบห้า
เนี่ยบวกกันใส่กันเป็นก็ปุ๋ยรอบแรกแล้วกันนะปุ๋ยรอบแรก
ครับรอบแรก ครับ
ฉีดพ่นทางใบ
ครับ
นะของแม็กซาโก้เราพี่พี่พี่นาใช้
ครับ
<laughs> ช่วงแรก
ช่วงแรกผมก็ใช้ยี่ห้ออื่นอย่างก่อนนี้ฮะเพราะก็
อ่าตอนแรกก่อนที่จะรู้จักแม็กซาโก้
อ่าก็รู้จักเม็กซิโกในที่ภายหลังนี่
อ่ามามาทีหลังครับ
นะครับ แรกก็ใช้ของ ยี่ห้ออื่นอยู่นะอ่ามันก็ทั่วๆไป
อ่าทั่วๆไปครับ ครับ
ก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างอ่าก็แล้วแต่นะอ่า
อ่าครับ นะพอมารู้จักแม็กซาโก้อ่ะคราวนี้เรามารู้
เนี่ย อ่ารู้จักเม็กซิโกเดี๋ยวก็ลองหันลองทดลองใช้ดู
ครับเนี่ย
ก็สับปะรดชุดที่ปลูก ประมาณสักห้าหกหกเดือนหกเดือนนักเจ็ดเดือนเลยนะ
ครับ ครับ
ผมก็ลองลองฉีดดูเอ๊ะมันมันดีมันงาม
ครับ
อ่างามดีครับงามดี
<laughs> ก็เลยหันมาทางแม็กซาโก้ดู
งามสะโพกใหญ่เออใบดำดีเออก็หันมาใช้อยู่
ครับ นะ ครับ
ฉีดครั้งที่หนึ่งแล้วก็มาครั้งที่สองเอ๊ะ
ครับอ่ะครั้งที่หนึ่งนี้ครั้งนี้ใช้ตึมไหมฮะ
ดี ใช่ครับ
อ่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยเริ่มแรกเริ่มปลูก
ใช้ตุ่มใช้ชัวใช้
ตึม
เอ็ม ทู อะไรพวกเนี้ย
อ่าครับ
ของชุดของเขาที่มาให้
ครับ
ครับ
นะ
ผมก็ทดลองใช้ตัวนี้เอ๊ะดีครับดีดีดี
<laughs> เอาเป็นว่าดีแล้วกันเดี๋ยวเราพักสักครู่นะพี่นาแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อในเรื่องของการบำรุงครับผม
<laughs> ครับดี ครับ ครับ ครับ
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก